เอ๊ะ
ลุง
โอ้ หยังป้อหนาน
หยังน่ะ
อ๋อ โทรศัพท์หาน้องกุ้ง <laughs> กุ้งไทยรัฐ
โอ้
ฮะ มันบ่ฮับ
แล้วเป็นจั่งใด
โทรหามัน มันบ่ฮับป้อหนาน
โอ้
เดี๋ยวนะ กู้เตื้อผมโทรไปนะ จิสองสามเตื้อมันก็เด้งเลย เออ บ่ใจ้ จิสองสามเตื้อ มันก็ฮับ จิปุ๊บเด้งปั๊บ <laughs> จิปุ๊บฮับปั๊บ
เด้งอะ
ฮะ
มันจะไปฮับจะใด ตะกี้หนานไปบ้านมันหั้นน่ะ
เออ
ผัวมันมาลู ลุกเมืองนอกมา
ผัวน้องกุ้งมา
โอ้
ผัวเมืองนอก
ก็ผัวมันลุกเมืองนอกมานะ
ก็มันบอกว่ามันบ่เอาแล้วบ่ใจ้กา
โอ้ จะไปเจื้อกำบอกกำลมมัน กุ้งไทยรัฐบ่าย่ายังฟังจื้อมันหั้น
เออ
ดีบ่ดีบ่ดีเนี่ย แป๋งหลานนะโห
โอ้ คือว่าอันป้อหนาน
ฮะ
<laughs> มีละน้องกุ้งของอ้าย โอ้ ใจอ่อนเลยเฮ้ย
ก็ตะกี้หนานก็ว่าจะไปขอมันไปส่งนั่นเนาะ
ไปไหน
ไปธนาคารลุง ลุงว่างป่ะ
เออ แล้วป้อหนานจะหยังหื้อผมไปส่งธนาคารบ่าเดี๋ยวนี้
ก็บัตร ATM อะ
หยัง
มันลืนบัตรนะ ตู้ ATM อะ
อ๋อ
โดนลืนไปละ
ตู้ ATM ยึดบัตรป้อหนาน
ยึดบัตร มันลืนบัตรไปอะ
แสดงว่าป้อหนานกดรหัสผิด
โอ้ บ่ใจ้ โอ้ หนานความจ๋ำดีต๋าย ไปคือมันผิดได้อย่างใด กดถูกแล้ว เครื่องมันบ่ดี
โอ้ ป้อหนาน ถ้าเฮากดรหัสถูกแล้วอี้นะ มันจึงได้ ป้อหนานจะไปโต้ษเครื่อง เครื่องบ่ดี
เครื่องมันหลุ
เออ มันไปหลุว่ะป้อหนาน
หลุ
มันยัง เจื้อกะ มันยังได
ก็หนานกดถูกแล้ว
เออ
เลขรหัสมีสี่เนาะ
เออ สี่ตั๋ว
สี่ตั๋ว
เออ
แล้วอันเครื่องน่ะมันหลุตัดเลข 6
เออ
แล้วตั๋วสุดท้ายเนี่ย ของหนานมันต้องกดเลข 6 มันก็
อ๋อ หมายถึงว่ารหัสบัตร ATM
เออ
ตั๋วท้ายต้องกดเลข 6
แม่น
แล้วเลข 6 ปุ่มมันบ่ดี
มันหลุ
กดบ่ขึ้นเลย
กดตึงบ่เข้า
โอ้ เลข 6
มันบ่ลง
แล้วป้อหนานจะได้อ่ะ
ก็กดเลข 3 สองเตื้อลูก ก็ 326 ฮะ ถูกก่อ
<laughs> แต่ว่ามาเดี๋ยวนี้ปุ่มเลข 6 บ่ดี
แม่น มันกดบ่ลงนะลุง
เออ ก็เลยกด 3 สองเตื้อ
แม่น
3 2
6 เนี่ย
มันจะไปใจ้จะย้ายเลข 6 ก็ต้องเลข 6 ก้า ป้อหนานไปกด 3 สองเตื้อ มันก็ผิดนะก้า
โอ้ย จะไปเหลือหนานก้า หนานเฮนมา มันไปเป๋นแม่สุคูณน่ะ เปิ้นท่องแล ท่องแล
ว่าได
212
224 23
6 ถูกว่ะ
กด 3 สองเตื้อ
ก็ 3 สองเตื้อรวมแล้วเป๋น 6 อะ
เออ เดี๋ยวนี้เป๋นว่า
เครื่องมันล้วน มัน
อ๋อ เป๋นแต่เครื่องเขาเนาะ
เออ เป๋นแต่เครื่องเขา อ๋อ เขาต้องมาแป๋ง มันไม่ยึดบัตรเฮาได้อย่างใด
326 อ๋อ
เนาะ
จะไปเถียง
ถูกก่อ จะไปเถียงหนานก้า
อ๋อ ครับ บ่เถียงเนาะ อี้นี่บ่ใจ้ความผิดป้อหนานเนาะ
มันไปใจ้ความผิดเฮาว่ะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้ ของเงินคนเฒ่าก็จะเข้าแล้ว ใช่ได้ไปกดให้มัน
เออ เดี๋ยวผมไปส่งเนาะ
เออ ไปบ่
ไปพกกุ้งมันบ่
เออ บ่ากุ้งบ่าเกิ้งหยังจ้ะ ไปพก ผัวมันมาไปพกก็ได้ มีโดนปืนเฮา เฮาจะโดนมัน
หนีละ
ยิงหุยได้ มันลุกเมืองนอกมากัน
บัลลังก์บ่ได้นี่โป๊กขาลองช่องไหนกัน
เออ ให้จะแปลงหลานนะหนานบ่า
ไปว่าอันน่ะทรมานใจ๋ ไปธนาคารก่อน
ไป